ในป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาล มีสัตว์มหัศจรรย์อาศัยอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นคือคชสีห์สัตว์ร้ายที่มีรูปร่างประหลาดหัวเป็นช้างลำตัวเป็นสิงห์และมีพละกำลังมหาศาลคชสีห์อาศัยอยู่ในถ้ำลึกท่ามกลางขุนเขาสูงชัน มันเป็นสัตว์ดุร้ายที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ตำนานเล่าขานว่าคชสีห์เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างช้างเผือกผู้ยิ่งใหญ่กับสิงโตเจ้าป่าที่แข็งแกร่งที่สุด มันได้รับพลังและความฉลาดจากช้าง และความดุร้ายและความเร็วจากสิงห์ ทำให้คชสีห์เป็นสัตว์ที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ วันหนึ่งมีพรานป่าผู้กล้าหาญคนหนึ่งได้ยินเรื่องราวของคชสีห์ เขาอยากจะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง จึงออกเดินทางเข้าไปในป่าหิมพานต์เพื่อตามหาคชสีห์ พรานป่าเดินลึกเข้าไปในป่าจนกระทั่งมาถึงถ้ำที่คชสีห์อาศัยอยู่ เขาได้ยินเสียงคำรามอันน่ากลัวดังกึกก้องออกมาจากถ้ำ พรานป่าเก็บใจกล้าเข้าไปในถ้ำ เขาต้องต่อสู้กับคชสีห์อย่างดุเดือด คชสีห์ใช้งาอันแข็งแกร่งฟาดฟันพรานป่า แต่พรานป่าก็ใช้ความคล่องตัวหลบหลีกได้อย่างหวุดหวิด ในที่สุดพรานป่าก็สามารถเอาชนะคชสีห์ได้ด้วยความฉลาดและกล้าหาญ หลังจากเหตุการณ์นั้นคชสีห์ก็กลายเป็นสัตว์ในตำนานที่เล่าขานกันนม